ของนางเพลถือนามสกุลดินดื้อขอปลดหนี้แต่พอว่าถามโอ้ยขอปลดหนี้ก็ไปถามน้ำเจ้ามือคุณละเขาคือปลดให้บ่อืม ถึงว่าถามก็พอกันว่าจะยืมพอเนาะอืม ก็อีพออยากปลดเรื่องหนึ่งถึงอยากขอโชคขอรับขอโชคเขามากระบายกันสั่นจะขอปลดหนึ่งแล้ววันหนึ่งไหมเออมาขอปลดหนึ่งพอพอว่าได้เป็นหนึ่งลูกหนึ่งเจ้าหนึ่งใครหรือล่ะ เออต้องขออย่างนี้เข้าใจไหมขอปลดหนี้ยังไงอืมก็ต้องว่าอีพ่อช่วยเด้อลูกร้านอยากปลดเรื่องหนึ่งคืนก็ว่ากันคือกันว่าไม่ว่าเรื่องอืม
ครับปู่
เอออ่ะขอให้นางเพิ่งถือ ให้มือโชคมือราบนะลูกนะให้คืนคืนแล้วก็รวยๆให้ไปพบเรื่องมือคืนขั้นบ่มือไรก็มาเอาน้ำเสียยืมน่ะสิบแปดบาทนั่นน่ะอืมยืมก็คือคือลูกดอกแต่ว่าเขาก็คือโก๊กหายดอกสิบแปดนั่นน่ะ
ครับปู่
เนาะลูกเนาะอ่าคืนคืนแล้วก็รวยๆคือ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 ตาย ธรรมดาบ่ยอมคือนะว่า อันชุบไปขวดกูโก๊กแล้วป่านนี้เอาไปกระป๋อง กูว่าถามนี่กูโก๊กโลกนี่ว่าถามทุกมุมอ่ะ กูอยากจะเขามาขายไข่ว่าค่ะยืมมาทางปืนคือ เป็นมาจะโดนไปยืมขอถาม โอ้ผมเป็นมาจะเกิดคนดับพ่อว่าค่ะ ขาดไงน้องยืมเนาะ
ครับปู่
เออนางกระต่ายอีหยังอือมาเลยคือกับของ ไปกันไว้คือเร่ คือก็คือเร่มือแต่เร็วเร่ แต่ยืมเอ้ยบาทหนึ่งจากก้าวกำเมืองไงบาดาล พูดอะ
แม่นละติ
เร่เร่ยืม
แม่นละวันว่าปู่ใบละแล
เอออันนี้จังบ่เทียงมันทางการบ่จังเทียงอันนี้จังบ่เทียงแท้แปรปืนอยู่บ่
โอ้เสียงดีว่ะปู่
อืมโอ้ยมาขัดแท้อันนี้คือเลยนะยืม
ครับปู่ ครับปู่
ม่วนแต่เช้าล่ะปู่
นางกระต่ายเลยอืม ถามว่าอีนางกระต่ายเขาเขาจะว่าอีพ่อมีเงินแค่ห้าสิบบาทนี่แหละพ่อมีห้าสิบบาทจะต่อทุนได้ไหมวันนี้ห้าสิบบาทต่อทุนไม่ได้นะลูกนะ ถ้าจะต่อทุนจะบอกให้อีนางกระต่ายเออต่อแค่สิบแปดบาทก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องห้าสิบเข้าใจไหม
จ้าปู่
สิบแปดบาทไปต่อทุนไปอืม อ่าอีนางกระต่ายถามว่าจะมือโชคมือราบมือโชคมือหมานไหมวันนี้จะมือราบไหมมือเพราะว่าคือให้ฟักราบดูได้มือ มันก็ต้องมือราบนะเนาะแม่ว่าว่าแค่เออ
จ้า
ครับปู่
อันแค่เออก็อยากกินราบกูได้อพอว่าจะกิน
จ้าอยากกินก้อย
อยากกินราบอยากกินก้อยมันบ่จะลืมเฮ็ดให้พอเด้อเอออยากกินแค่แต่ของอืม
บ่เป็นบ่ปู่
จักความแล้วอืมคือเฮ็ดนั้นก็ได้อืม
มีเพลง จ้ามีอันนั้นอยู่ปู่
เฮ็ดมือนี่ละอืม
โอ้ย
กินมือนี่ละอืมลงไปคือไปฉีดเราเองอืมถึงไว้ละอืม
จ้าปู่
อย่างนี้ข่าวว่ามือบือเป็นพกว่าอื้ออืมว่าเธอของเธอเรื่อง
ครับปู่
ว่าชั่วชั่วชั่ว
ครับ
เอาบือใครก็คือแล้ว
เอาสูตรเอาสูตรอยู่ก่อนนั้นก็
บ่บ่คือให้ชกเล็กกึ่งมาอืมเออชกเล็กอืมแล้ว
โซกเรียกติปู ร้อยเหรียญเนาะปูเนาะ
เออจุ่มหวาน
ครับปู
ข้อจุนั่งเอาจุนั่งเอาแค่หน่อยๆก็ได้ดอกชกเล็กนะเนาะ
ครับปู
เอาพ่อจะชกอืมพ่อจะเกลือ
ไม่ยากหรอก
มันก็ว่างานร้องคือมาเมื่อแล้ว
ซื้อมาหมดแล้ว
ไม่ได้ว่างานคือ
เตรียมรถอยู่
เบาคือไม่ได้ว่าว่าให้มันงานคือเบาว่าอยากกินทางนี้มันอยู่ในรถมันอยู่ในเสียงมันไม่ได้กินเลยใครบอกมาทวงก็ถือว่าคือของเนาะ
คิดพ่ออยู่จ้ะปู่
คือมันเต็มรถกับอยู่ในรถนั่นละเอออยู่ในหมอก็ตู้เย็นกับอยู่นั่นละ
อยู่ในรถพันไล่ๆ
เออเอออยู่ขั้นใดก็ตามหัวมันแต่ว่าขั้นว่าใช้จานให้พ่อคือถือว่าได้กินเพราะว่าต้องประท้วงได้เรื่องหน่อยทุ่มประท้วงเรื่อยๆมันคือเมื่อไรก็ตามเออคือเมื่อไรก็ใช้ความคิดไว้ว่ามืออื่นก็ถือกินว่าใช่ปูตาเป็นไผวะเขาใช้แต่ไม่ได้กินเนาะยังมาถ้ามาประท้วงกันนี้นะ
เอามาด้วย
ครับปู
เขาจะจะลืมมื้อลืมเวรไปเลย
บ่ลืมดอกปูคันได้แล้วหนึ่งเขาคันได้สู้
โอ้จะว่าเขาลืมใครว่าพ่วงกันค่ะแกอืมเราเบิ้งขนาดถ้านั่นเลยเขาขอเอาขอเอา
ผู้ใดสิลืมปูเนาะ
รอบนั้นรอบนี้มันก็บ่ลืมหรอกบ่ลืมถามเลยนะนะอืมแต่ว่าเขาน่ะลืม
ลืม
ซอยตอนไหนโอ้คิดฮอดปูเด้แต่ปูกินเด้
ปากหวานอีกแล้ว
ปู่บ่ได้ลืมจ้ะซื้ออันนั้นมาให้อยู่ปู่
เออกักก็เราก็ไม่รถนะบ่ออกจักเทื่อ
โอเค
บักเทื่อเออจักมือได้ก็บ่ร้อยกี่ห้องเบ้าแล้วเบ้าอีกบ่ลงรถจ้า
ว่าแต่เอา
ใครมาได้บวชได้บวชได้โดนได้เรื่อง
เพิ่งเอาคันนี้มาจ้ะปู่
ครับปู
เออบักแกนชื่อนะอืม
ขี่มาสองสามมื้อแล้ว
มาแกนชี
เป็นจังซั่นเด้อมาทางปึงเนาะเขาไม่ขามันยางลงเอาเลยอันนี้ใครดูใครมาถือขั้นรถดูอืมขั้นคือขั้นอีเหลมาเรียบร้อยก็ได้กินแล้วลืมข้าวเอออีนักกระต่ายอย่าลืมนะถือแปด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 อืมแค่นี้แหละอืม
จ้ะ ให้ได้เด้อปู่เด้อ ได้
ได้อยู่หรอกอืม
ได้มีเงินซื้อของขวัญให้แม่ครู
ของขวัญวันปีใหม่คือไปซื้ออีหยังมากมายให้แม่คู่กันอืมว่าต้องไปซื้อหยังให้มันยากมันไม่เข้าใจว่าบ่เคยเอออืม
จ้ะ
ครับปู
คือแค่ถอยแหวนเงินทองกับพ่อ
โอ้
ไปหาเอามางากคืออื่นน่ะนะเออ
เอา
อันอื่นมันหนักติปู
ขอทุน
เออเป็นแค่เงินกินดานะมันว่าได้คือมันงากเข้าใจบ่
ขอทุนน้ำปูเลยจ้ะปู
เออแล้วไปเอามาพะรุงพลัง ตุ๊กตาตุ๊กตาถึงไม่ได้เงินเถ่า กูละคนบาดผ้าบาดผู้คือตุ๊กตามันคู่ไปทางนอนกอดเออกอดแทนผู้ขาว่าขา จังมันคู่เถ่ากันถึงตาย ไปหาคือของเล่นมาว่ะ เออคือเป็นแหวนเพชรตั้งเขือตั้งเขือมันไม่ได้ถือมันงาน เห็นบ่ยืม
ครับปู่
งานยืมก็ได้อืม
เอฟซีว่าหันมาก็สิซื้ออยู่จ้ะปู
อยาก โอ้จะมาฝอยท้อง คักไงเนาะอืมมาคู่ประจำการอีหยังมากมายหรอกอืม แหวนว่าน้อยๆข้างเหนืออืมบ่ได้งานบ่ต้องพกมางานเนาะบ่ได้เหมาลงมาหรือเนาะ เป็นจังสันมาจะโดนไปพอว่าค่ะ เป็นว่าจะเกิดอยากได้จะโดนแล้วว่าทำว่าได้จะคือข้างอีพอว่าคือหาจ้างกับว่าได้ใครว่าทำว่าคู่ว่าน่ะ เออได้บุญบารมีอีพอนั่นแหละลูกจังได้ใช้คู่มือคู่เว้น เออมีผัวกับว่าคือหายมีกิ๊กกับว่าคือหายว่าค่ะอืม ผู้ใดกับว่าคือหายกับคนข้างมืออีพอผัดใจเต็มตีนเต็มมือว่าลูกยืม
ครับปู่
มันเป็นแต่หักพอขึ้นอย่างนี้
หันให้ลูก
โอ้คือมันจะไปหักมันจะไปหักมัน
หันให้ลูกหลานมาก็สิซื้ออีกอยู่ละปู
โอ้จะมาปล่อยของเอออันนี้ก็ได้ ตั้งงามได้ดอก
แล้วคันได้มาอยู่จ้ะปูเดี๋ยวจะเอาไปขายแล้วเดี๋ยวนี้
มันก็ต้องขายละเนาะมันบ่มีเนาะ มันยืมพ่อบ่ได้เด้ถอดบ่ได้ละ
บ่ยืมจ้ะปูมีแต่สิขอนำปู
อยากขอคือหวัง
ขอ จ้ะขอซื้อเหมือนใหม่อะจ้ะปู
เออว่าจังไดขอน่ะ
จ้ะมีค่ายอยู่จ้ะปู
เออจังเว้ากันคันมือค่ายน่ะคันบ่มีค่ายเว้ายาก
จ้า
เว้ากับบ่ค่อยคือปานใดดอกมันลมพัดลมเพไปจังซั่นน่ะคือ
ครับปู่
นางละอองดาวคือคือโอ้ ยคือดังบ้านำได้พ่อมาเออ
ลิ้นรั่วนะ
ว่ามันยังคือได้ชมปากก็เกิดทุกดิ
กินจุติปู่
ไอ้เว้าได้น้ำได้หลายมันอยู่เออ
ครับ
เออคือน้ำได้กันเนาะ
ไปไปแม่นกไปซอยถ่า
เออแม่ไปเฮ็ดกุ้งนก
อยู่ไสอยู่เทิงรถนี่
จ้าทั้งรถ
ไปเฮ็ดกุ้งนก
เอาสาดมาปูนี่แล้วก็เอาลงมาซอยถ่าแล้วจ้ะ
ให้นั่ง จิตเบิ่ง
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ บ่มันไปใช่ผัวอีกที ร่างแล้วแล้วมือนั่นน่ะ
ล้างมือกัน
บ่ร่างบ่กินเด้อให้ก็ยืมมันละกินโลด เออ
ใส่ใส่ถุงมือจ้ะปู
ก็หักว่าล่ะถุงมือก็จักมือพวงมามือมันจะเช็ดดากจะขอเลย โอ้จักมันเงาได้ลูกหลานนี่ก็ได้เนาะ เออนางละอองดาวขอครอบครัว ขอฉะชมทางบุญเนาะเออสั่งไปเรื่อยๆแค่ชมบุญไปเรื่อยๆคอยเปิดคอยไปไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องอยากทะเยอทะยานนะอืม
ค่ะปู
เออก็อยากได้รถเก๋งนะนะ พอถึงเวลามันบ่ได้ดอก
จ้าปู่
จ้าขี่มอเตอร์ไซค์กัน
เออคือมันก็ใช่ไปก่อนอืม
ค่ะปู่
มันบ่ได้เด้อล่ะคือไปก็ได้
จ้าปู่
เออการบ่ได้ก็ติดมา แม่งบอก
แม่นจ้ะปู่
เออบ่ได้จูงกลางข้างคือดื่มเลยล่ะ คือมันก็ใช่ก็ได้ ร่มมันเย็นเนาะอืม
ค่ะปู่
เออนั่งแตงโมหันใจบ่เปิดปานใดมึง
ใช่ปะ
แสดงว่าจะผ่านอยู่นะอืม
อืม
อีนางแตงโมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลอยู่หรอกเห็นว่ากระดาษเนาะ
จ้าปู่
เอออีนางแตงโมพ่อถือให้ตื้อคลิปเก่าหว่าเด้อมึง
จ้า
ได้ตื้อเด้ออีนางแตงโม
จ้าปู่
ถือว่าทำงานผ่านอยู่เนาะ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
เอออ่าอ่าพ่อพิจิตพิจารณาอยู่ไถพ่อกับอยู่น้ำหลังแม่คู่อยู่ไถอยู่ห่างละอืมเข้าใจบ่อืม
จ้าปู่
บ่แม่นมาคู่ไปแล้วชูกูบ่ยังนึกแถวปูตาก็แค่เขาไปรู้คู่หม่องที่ไปเว้าคือพ่อนี่ตัว เออคือรถไปกะเออปูตาขอเรียกหน่อยคือแล้วเขาคอยขออยู่นะเออแสดงว่าปูบ่มาแล้วบ่เว้าว่าค่ะ เขาก็ว่าแม่คู่เป็นบ้าหมดบ้านหมดเมืองค่ะ เออไปกินแกงเค็งลูกกระถามเออเออปูเราไหนปูลูกจังคือล่ะ
ปู่ได้กินไข่ลวกบ่มื้อเช้า
ก็ให้เธอกินมดของไว้อืม ก็กินคักแล้วไม่คู่คืออยากจะเอียว่ากัน พอแคบนะ
จ้า
ภาพไปกินอีกแล้ว
จ้า
แม่เชื่อว่าจังน้ำบำรุงร่างกาย พิษพิษ เออไม่รู้จักไข่รู้ ก็จะดื่มมาว่าจะกินยังหรอกค่ะ คือไข่ไม่กินก็คือคือ ไข่ลวกว่ากินเขาดอกแต่ก็จะไข่ต้มไข่เน่าน่ะนะเออนะ แม่งบอกเอื้อก็ก็
จ้าปู่
เออเอาใจคืออ่ะเอื้อแตงโม
จ้าปู่
เข้าใจงั้ง
จ้าปู่
ในตึ้งทึบเก้าน่ะนะ
จ้าสาธุค่ะปู่จ้า
ใจไป อ่าเขาใครอีกมา
ลองดูค่ะ
เออนางนางเนาะอืม ขอสะสมสร้างบุญไป